เอาละค่ะวันนี้ปาร์ตี้เล็กๆในบ้านนะคะ ก็ไม่ทานข้าวเย็นกันค่ะวันนี้ ทานปิ่งย่างปลาเผา
เมกเมหุงข้าวยังลูก
ซื้อปลามาเผาเอง <laughs> บอกว่าไม่ทานข้าวเย็นยังยังหุงข้าวหรือยัง
ประมดไม่แล้ว
กินปลาเผานะคะ หมูย่างซี่โครงย่างนะคะ
โอ้ยได้ที่เลย นี่พอย่างซี่โครงนี่เนี่ยนึกถึงช่างป้อมอีกแล้วเนี่ย
กินแก้มกับอะไรคะคุณเขียว
เดี๋ยว
แก้มกับ
นี่นี่
มะเขือยาว
เขือยาวที่เป็นผัก เด็กกินผักจะได้ไม่อ้วนนะคะ
อันนี้ปอกได้แล้วนี่ปอกอะไรลูก
น้ำ
โอ้ยแก้วไปล้างก่อน
อ้าว
กินผักไม่อ้วน
ลุงว่าไม่ผ่านเมย์ด้วยใบล้างทั้งคู่เลย
แก้วไม่ล้างมาแล้ว มันอยู่บนนั้นแล้ว
โบไปล้างเลยลุงว่าอยู่ข้างบนนะเดี๋ยว
อันนี้ได้ยังอ่ะ เพราะว่านี้ได้แล้วนะ
หนูขึ้นไปฉี่ใส่นะเมย์
ได้แล้ว
รำคาญก็บอกกันเด้อ
มะเขือยาวนี่เราทำไงกินนะ ย่าง
แล้วก็ฉีกปอกเปลือกออกแล้วก็
ฉีกปอกเปลือก แล้วก็จิ้มกับ
หั่นหั่นหั่นแล้วก็แก้มกับปลา
แก้มกับปลา
น้ำจิ้มซีฟู้ด เอานะนะนะไม่เข้ามา
ไม่ได้เล่นเลย
มันจะช่วยลดความอ้วนได้จริงไหม
ได้ครับ
เราไม่กินข้าวเย็นอะนะ แต่เรา
ไม่เรากินแล้ว
เรากินแต่เนื้ออย่างนี้เลยอะนะล้วนๆ
ถ้ามันรสจัดก็ต้องกินกับข้าว
เรากินแต่เนื้อเราไม่กินข้าว ไม่กินแป้งอย่างเงี้ยหรอ
ใจสองใจตรงกัน
จริงเหรอไม่รู้ บู
มีเธอแล้วก็ต้องมีฉันมันเป็นอย่างนั้นมาแต่หนใด
มาแล้วบู ชาบูได้กินหมูย่างมา
ก็ต้องปิดเพลงก่อนแล้วแหละ เบิกแบ็กบกแบ็ก
คุยให้เสียงดังเข้าไว้
มาโดนปานใด มันก็ยังคงหัก
ก็เปิดเพลงเบาๆที่คอคอคอ
เจ้าคือเก่า
แล้วก็ตัวเองก็ร้องเอา
สิเป็นย้อนผลบุญเก่า เฮ็ดให้เฮาได้มาพ้อกัน
เปิดอีกนิดนึงก็ได้
ให้เฮาได้มาหักกันให้เธอกับฉันได้มาพบเจอป้าป้ามาย่างดิป้า
กลัวจะไหม้เอง
เนี่ยอยากให้ปอกมะเขือตัวนี้ดูว่ามันเป็นไงท่านให้ป้าเขาย่างดู
อ่ะ อันนี้ได้ยังอ่ะ
ปานเจ้าสักคน มีเดียมไหมแรแรไหม
ถ้าทางซ้ายมันก็จะดูแปลกๆนะ เอาจานมาสิ จานจาน
ลุงต้องลงข้างล่างแล้วไหมเนี่ย
ทำไมอะ
เฮ้ยหมูก็ได้แล้วนะ เนี่ยเหรอ
แควนสตาร์เออลองปอกลูกปอกไงฮะหัวใจสองใจตรงกัน
ก็รู้
มีเธอแล้วก็ต้องมีฉันเป็นอย่างนั้นมาแต่หนใดคือกันกับอ้ายฮักเจ้าแต่ล้างแล้วนะจะกินได้แหละเปลือกก็กินได้แต่ถ้าแข็งอ่ะปอกพอดีเลยนะผ่านผ่านอย่างนี้แหละป้า
แย่งอย่าหล่นตุ๊บลงไปหล่นตุ๊บลงไป
แล้วมันจะหวานมากเพราะว่ามันมันเหมือนมันเผาเหมือนมะเขือมะเขือเผามันไม่ค่อยไม่ค่อยจะลงใจ <laughs> อายฮักเจ้าหลายอายฮักเจ้าหลายอีหลีเด้อลาฮักเจ้าแห้งแพงเจ้าปานตานั่ง
เสียวหล่นเดี๋ยวหล่นเสียวหล่น
หั่นเลยนั่นเนื้อก็ปอกก็ได้ปานเจ้าสักคนเป็นไงลูกหมูได้ไหม
อร่อย
ชิมยังไง
ชิมแล้วเนี่ย
มีลองดิ
ชิ้นเล็กชิ้นเล็ก
ลุงไปเอาสูตรหมักหมูของลุงซีมาลุงซีที่ตีแบตอ่ะอืมป้ามันน่าจะชอบไปชิ้นนี้ครับ
แบบฮะชิ้นนั้นให้ป้าพูดกิน
อืม
กัดแล้วหรือยังลุง
กัดแล้ว
กัดแล้วมาให้ทำไมอ่ะ
เพราะมันกรอบไง
ตรงปลายยังไม่ค่อยสุกอ่ะตรงปลายยังไม่ค่อยสุก
ปลาหมูหรือปลามะเขือ
ปลายมะเขือ
ก็ขึ้นมาย่างได้
มันเผ็ดไปแล้วนะ ตอนที่ปังปั๊มไปด้วย
อืม
ไปเล่นน้ำอ่ะที่ไปนอนค้างเต็นท์อ่ะ บ้านโป่งลึก ใช่ทางเอ้ยรถส้มอ่ะทำอย่างเงี้ยหมูอ่ะแบบเนื้อไม่สุกอ่ะ
เป็นแหลมเป็นแหลม
เราเมย์ก็ไม่
เออ
โคมไฟ
เห็นอ่ะ
เป็นแล้ว
โคมไฟ
เดี๋ยวลองดูหน้าหมูที่หั่นแล้วอันนี้นะคะเราหั่นมาแล้วนะคะเป็นกระดูกหมูย่างกับมะเขือยาวมะเขืออะไร
มะเขือยาว
มะเขือยาวเผานะคะแก้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมาดูพี่เขียวจะรีวิวคำนี้ค่ะ
เนี่ยมะเขือแต่จริงๆแล้วมันต้องกินกับปลา
อืม
แต่ว่าตอนนี้รอปลาสุกแต่ปลาก็สุกแล้วแหละเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองปลาอีกทีเอาหมูก่อนมะเขือหมูแล้วก็น้ำจิ้ม
เป็นไงคะน้ำจิ้มซีฟู้ดใครทำ
ร่อนมากอ่ะ
ร่อนร่อนยังไง
อืม
<laughs>
นั่งไม่ติดอ่ะอร่อยมากป้าทำมาให้น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย
อ๋อ
ลองลองกับปลาปลาได้แล้วนะ
โอเคเดี๋ยวให้ดูที่ปลา
อาจจะหลงหักนักมาในเบอร์หักหักแล้ว ก็เป็นไม่ได้ ได้แล้วสุกแล้วเนี่ย
แล้ว เดี๋ยวเอาจานใบใหญ่ก่อน
ฮักเลย ป้าไงป้า
คือผักมาเติมแล้วนะคะ
อ้าวคุณพ่อ
หอมแค่
เส้นเส้นครับเส้น
พ่อมา ปลาเผาย่างพ่อ
คุณพ่อมีไอ้อะไรโอตปะโอตปะ
ต้นแต่ว่า
พ่อมีปลาซาบะจ้า
ไอ้นี่ มันยังแดงอยู่เลยว่ะ
ปลาเหรอ
อืม
ข้างในอะนะ
ใช่
ต้ม
มันหวานนะแต่ว่าเพื่อสุขภาพเอาย่างหน่อยดีกว่า
ย่างใหม่มั้ง อืม ทำยังไงทีเนี้ย
ย่าง ตั้งอย่างนี้เลย
ขอไปขอไป
เด็กๆกินผักแล้วนะลูก จะได้แข็งแรง
เอาเลย นั่นแหละทั้งตัวเลย
นี่เสียงสำเร็จเมื่อกี้ได้ยังไง
เนี่ย
ตอนเนี้ย อืม
โอ้ยน่าเกลียด
ต้องการเสียงของอะ
เจ้าคนไทย โอ้แล้วจะแล้วจะแบบ สะใจอะโอกาสแล้วอะ นะ ไง
อืมจิ้มอร่อยอ่ะใครทำอ่ะ
ใส่ผงชูรสแน่นอนอะ ใส่ชูรสแน่นอน นะ ว่าแล้ว
เคล็ดลับความอร่อย
รสดีครึ่งห่อผงชูรสห่อละบาทสองห่อ ถ้าใส่กระปุกก็ตักช้อนโต๊ะแหละ
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้อดกิน ว่ามาก
<laughs>
ก็ลองบ้างนะ
ปลามัน ปลามันอร่อยอ่ะถ่ายไหม
มะเขือ น่ะ
ต้องโพสต์นะ
นี่ไกล ไกลๆดีกว่า
เอากับปลาดิกับปลาบนเตาเลยนั่นน่ะตักบนเตาเลย อืมมันโคตรฟินนะอือหือแล้วดูดินะโอ้แล้วตรงนั้นก็เป็นชายหาดอ่ะ
<laughs> เพอเจอร์
จินตนาการเอา
เอาดิ
คนไทย
ไม่ ไปไม่
ปิดเสื้อด้วย
เคยเปลี่ยน ไปเด้อหัวใจ
ราดน้ำจิ้มฮะ
ใช่แล้ว
เพราะว่าน่าจะห่อผักห่อมันน่าจะแบบแบบเกาหลีอ่ะ
ไม่ตกเลยอ่ะ
เกาหลีเขาจะกินแบบเอาผักห่ออ่ะ อีกชั้นหนึ่ง
แต่มันจะยังไม่ได้ความหวานของมะเขือนะลองชิมกับมะเขือก่อนดิ แล้วค่อยห่อปลากับผักนั่นน่ะ
อืม
เป็นไงมะเขือเนี่ย
มะเขือหวาน
อืม
มันนุ่มไปหมดเลย
แล้วทีนี้ก็ลองลองผักนั้นก็ลองนู่นนะปลาขึ้นไปตักบนเตาเลย
ไอ้พง
ไอ้บู
ชาบู
ฝั่งนี้แล้ว
ชาบูกินอะไรอ่ะ
เอากระดูกไปฝั่งนี้
ออกลำโพงแน่
สวัสดีครับ Good evening <laughs> ครับครับ โอเค อยู่ใช่ไหม โอเคได้ครับ
มีข้าวเลย
ใช่ใช่ใช่ ครับ โอ โอเคครับ ครับ
บู
ได้ ครับ ครับ
ชาบู
บูน้ำลายหยดอ่ะเอาบูลูกอ่ะ
ได้ครับ
เห็นเปื้อนมือ
อืมโอเค
เฮ้ยเอาชิ้นไหนอะให้บู เพราะว่า
ครับ
ไม่กินหมูก็กินมะเขือ เอาไหม อืมบู
I start I
เอาดิ
I ว่า I จะสตาร์ทวันจันทร์เลย
เนี่ย
ครับ โอเค
โบ๊ทชาบูชอบขึ้นมานอนตรงเนี้ย ตอนที่โบ๊ทตักผ้า
ได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เขียวจะไปคุยกับแม่บ้านก่อน
ชาบูมันมันแก่แล้วมันกินกระดูกไม่ออก
พอพอโบ๊ทท้อง
พรุ่งนี้จะแจ้งแกไว้ก่อน
ชาบูก็เข้ามานอนใช่ไหม
อ่า โอเคครับ ครับ ครับ thank you ครับ อ่าไม่เข้าใจเลยจริงๆ
หมูขายดีนะ
ประเทศไทยมั้งประเทศอังกฤษมั้ง
ปลาน่าจะได้แล้วนะ
เปลี่ยนชีวิตไอ้มีแต่เจ้า สิเจ้าฮักเจ้าคนไทย
ลุงเขียวบอกว่าลุงเขียวไม่กินแป้งใช่ไหม
บ่เคยเปลี่ยน
อันนี้ก็แป้ง
มันกินไปแล้วไง ลืม
หมูป้านาวอาจจะเอาไปชุบแป้ง
และสำหรับอาหารเย็นมื้อนี้ของพวกเรานะคะ
มันจะรู้สึกว่า มันไม่มีชีวิต
ก็จะ จบ <laughs> เพียงที่ปลาหนึ่งตัวนี้ และซี่โครงหมู สี่ห้าแถวนะคะ และผัก <laughs> ผัก
อืม
ไม่กินแป้งนะคะ ไม่กินข้าว เรากินแบบนี้ค่ะ เพื่อลดความอ้วนให้พี่เขียวนะคะ
เอาหมู พี่เขียวกิน
อ่ะลองดูว่าแกจะลดได้ไหมความอ้วนอะ
เออ
กินผักเยอะๆ
ความตื่นเต้นนั้นมันจะเป็นความสนุกทันที
อืม
จบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู ดูอะไรมิก
ทองเอกหมอยาท่าฉลง
เออ โอเค สำหรับมื้อนี้ วันนี้ เพียงเท่านี้ค่ะ
อืม
เอ๊ะ อะไรคะ
อย่าลืมวันเสาร์นี้เจอกัน
ที่
งานเลี้ยง meeting ชมไพร
อ๋อ
นะครับฝากถึง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับ
ใครอยากมา
มาเที่ยวเล่นได้ครับแคมปิ้ง
ใครอยากมาเราวันเสาร์เราเอากี่โมง
วันเสาร์หน้าประมาณสัก บ่าย บ่ายสองบ่ายสามก็น่าจะเดินทางแล้วครับ
อืม
ใช้เวลาเดินทางน่าจะประมาณชั่วโมงกว่าๆรถทั่วไปรถธรรมดาไปได้ครับ
อืม
อยากให้ไปอยากให้ไป เล่นน้ำชิวๆกินข้าวจิบเบียร์ร้องเพลง
โอเค
คาราโอเกะครับย้ำกันอีกรอบหนึ่งวันเสาร์นี้ครับ เสาร์ที่สอง
กุม
มีนา
มีนาครับ
ใครไปติดต่อมาได้เลยนะคะ ติดต่อมาได้เลย โอเค สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ